สบายดีสบายดีสบายดีเอฟซีเลิกกับเรื่องปั๊มปั๊มรสุขสุข,สขนุนจะด้มาพ่อก,กันเสาวันจันทร์ที่สมเดือนสิปีสองมาสองหาวันนี้กะมีเมนูเด็ดเลยคนบอกว่าอดซีเมนมายอดปลาในเมนเทีย,ยนก็เลยมากินขวเคียวเียนอยู่ทางพีเด้อทางหลักสเลยจะได้ทอดตุ้ยเลยขึ้นเทียนที่เียนไปใช้มาให้ มีไข่พอ่อมมีไข่ด้วยของพ่อเป็นใบหนึ่งดนแล้วบ่าลองบบอกินแต่แบบเป็นอาหามประจำหาใบอีฟซีเดินทางมาจากตามเมืองต่างแดงดีกว่ามาจากทางหมุกทหารเด้อนี่ไไห้มาลองชิมมาสดเบ,ดบดิ่งว่ะรสาติเป็นยังไงแปลกชิมก็คือพุ้งไห้ลายยาวแห่มาชิมทีหอมจอดหอมเที่ยวมีบางหน่อบางนาบีบใส่แล้วลองใส่หอมเที่ยว อ๋ออยากจะใส่เก็ดกใส่เก็ดนี่ิมีคงเไม่คง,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 งอีกก็คงอันคงสีเหลืองต้องใส่ก่อนต้อนมีเจียวด้วยเป็มใใส่มีน้ำปลาแล้ก็มีซอสเผ็ดเนาะครับ บูได้ยอยากขึ้นยางไรมากินข้าวต้มปลาไหลหรือว่าข้าวต้มเอียนนั่นเองห้อนต,ตัวเลยได้คุ้นกันแบบกูได้ที่หมักให้สายเอียนไหมาทับประกันเลยคุณผู้ชมแซงแห่งสมเด็จซีนี้เลยมาเนี่ยเต็มเต็มเลยจะได้มาห้อนตัว,ตวเลย ค่าวใชอมเรื <b log> ่อยากางถ้าลงลกินกดเยหนาวอากาศเย็นมนหรกะลังจากไปส่งลูกแล้วอะคนที่มาแบกกเด้อนอนซมเมนไม้หยอดตาเม็ดเอียดเอ้าติมๆคำเลยจุด Да.